คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีนะคะท่านผู้ชม แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เอสก็จะมานำเสนอสูตรคำนวณของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะก็เข้าเต็มๆนะคะ สามแปดแปดสาม นะคะ แล้วก็ สามห้า เต็มๆนะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เลขวิ่งก็เข้าสามนะคะ วิ่งบนนะคะ ก็แม่นมากนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เลขวิ่งก็จะเข้าทุกงวดนะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ แต่ว่าเลขล่างที่ให้ไม่เข้านะคะ เพราะว่าจะเข้าตัวบนทั้งคู่นะคะ ให้บนออกล่างเหมือนกันนะคะสำหรับ สามแปดแปดสาม นะคะ งวดนี้คุณพี่อนุวัฒน์ก็เลยปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะคะทำแบบชุดรวมบนล่างนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม คุณพี่ก็กลัวว่า เอฟ ซี จะพลาดนะคะ ท่านผู้ชมก็เลยปรับสูตรใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะ แอดเชื่อว่าหลายต่อหลายท่านคงรอคอยตัวเลขสูตรพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะนำเสนอแล้วนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เลขดับงวดที่ผ่านมาก็เอาอยู่จริงๆนะคะ ท่านผู้ชมเลขดับนะคะ ก็แม่นมากนะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะก็พร้อมที่จะลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ สูตรแม่นๆจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ รีบดูด่วนนะคะ ใครไม่ดูถือว่าพลาดนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่างนะคะ เข้าเต็มๆเลขวิ่งก็เข้านะคะ แม่นมากนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ท่านผู้ชม ถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ติดตามมาก่อนก็คงจะรู้นะคะว่าเลขเข้าหรือไม่เข้านะคะ วันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ พร้อมหรือยังคะ สูตรแม่นๆจากพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชุดรวมบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างมีหนึ่ง มีสี่ มีแปดนะคะ วิ่งบนล่างมีหนึ่ง มีสี่ มีแปดนะคะ จับคู่ได้มี สี่ หก หก สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แปด หก หก แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด สอง สอง แปด แปด เจ็ด เจ็ด แปด และก็ แปด เก้า เก้า แปด นะคะ แล้วก็สามตัวจะมี ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า แล้วก็ สาม หนึ่ง เก้า นะคะ แอดก็จะเอาแต่ตัวที่เน้นมานะคะ ท่านผู้ชมสำหรับสามตัวนะคะ คัดเอาตัวที่เน้นๆนะคะ ท่านผู้ชมที่คิดว่าน่าจะมานะคะ ตัวที่เน้นที่สุดคือ สี่ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก แปด หก และก็ แปด สี่ นะคะ ก็เน้นสุดให้มาห้าชุดนะคะสำหรับชุดรวมบนล่างนะคะ นอกนั้นคือตัวรองนะคะ แล้วก็ สามตัวก็จะเน้นทั้งสามชุดนะคะ ห้า สี่ หก ห้า หนึ่ง เก้า แล้วก็ สาม หนึ่ง เก้า นะคะสำหรับเลข สามตัวบนนะคะ ท่านผู้ชมก็เน้นทั้งสามชุดนะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ก็แอดไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะคะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดกับพี่อนุวัฒน์ก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมได้รับฟังได้พิจารณาดูว่า จะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบก็จัดนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชม เบอร์โทรของพี่อนุวัฒน์นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ เบอร์โทรของพี่อนุวัฒน์จัดให้นะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่โชคดีแล้วนะคะ อยากจะมีน้ำใจแบ่งปันคุณพี่นะคะ ค่าสมุดปากกานะคะ คุณพี่จะได้มีกำลังใจในการคิดค้นสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะ ก็สามารถโทรหาคุณพี่เจ้าของสูตรได้นะคะ แอดก็ขึ้นเบอร์โทรให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ขอเลขบัญชีกับพี่อนุวัฒน์ได้เลยนะคะ ก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกคน มีน้ำใจกับคุณพี่เจ้าของสูตรนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ไม่เคยเรียกร้องอะไรนะคะ ท่านผู้ชมคุณพี่ก็ แบ่งปันมา ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังทุกๆงวดนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี จะพิจารณาดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลขดับกันเลยนะคะท่านผู้ชมเลขดับก็เอาอยู่จริงๆนะคะแม่นมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขดับงวดประจำวันที่สามสิบ ดับบนตรงก่อนนะคะเพราะว่าตัวเลขก็ให้มาหลายชุดหลายตัวนะคะ อันนี้จะเป็นเลขดับบนตรงนะคะ ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะเพราะว่า งวดที่ผ่านมาก็เอาอยู่จริงๆนะคะ ดับบนก็จะมีหลักศูนย์นะคะศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ด สองเก้า สองแปด สองหนึ่ง สองสี่ สองศูนย์ สองเจ็ด เก้าเก้า เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด สี่เก้า สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สี่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด แปดเก้า แปดแปด แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดศูนย์ แปดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด นะคะสำหรับเลขดับบนตรงนะคะไม่ต้องกลับนะคะดับตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมอย่างเช่นสองศูนย์ก็ดับเราก็ซื้อศูนย์สองนะคะเพราะว่าศูนย์สองไม่ดับนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะอันนี้คือเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะท่านผู้ชมถ้าเราชอบเราก็ซื้อได้นะคะไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมถ้ามีตัวที่เราชอบอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าสองศูนย์ศูนย์สองเอสก็ซื้อไว้แล้วเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่กล้าตัดออกนะคะกลัวว่ามันจะมานะคะเพราะว่า ตัวนี้ก็ชอบที่สุดนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็ต้องเน้นศูนย์สองมากกว่าสองศูนย์นะคะเพราะว่าสองศูนย์บนดับนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ และก็ดับล่างตรงๆนะคะไม่ต้องกลับนะคะดับล่างตรงๆนะคะ มีเก้าห้า เก้าสี่ เก้าสาม เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าหนึ่ง สี่ห้า สี่สี่ สี่สาม สี่ศูนย์ สี่แปด สี่หนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หกห้า หกสี่ หกสาม หกศูนย์ หกแปด หกหนึ่ง สามห้า สามสี่ สามสาม สามศูนย์ สามแปด สามหนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด และก็ศูนย์หนึ่งนะคะ ดับล่างตรงนะคะท่านผู้ชม ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะให้ดู ทั้งสองชุดเลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูไว้พิจารณานะคะว่า มีตัวไหนบ้างที่เราชอบนะคะ ถ้าเราชอบโดยส่วนตัวแล้วเราก็ซื้อได้นะคะ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้อง ไปเชื่อมากนะคะ เพราะว่า ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์ผิดพลาดได้นะคะ ท่านผู้ชม ก็แต่ที่ผ่านผ่านมาก็งวดที่ผ่านมาก็ดับเอาอยู่จริงๆนะคะ ก็พิจารณาดูเอาเองนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ แอดก็นำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะคะ ตัวเลขดับบนดับล่างตรงนะคะ ท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขที่ให้มาคือเลขที่ไม่น่าลงทุนนะคะ คือเลขที่ไม่มาไม่ออกนะคะ แต่ว่าถ้ามีตัวที่เราชอบเราก็ซื้อได้นะคะ ไม่ต้องไปเชื่อแอดมากนะคะ ท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะ ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เพราะว่า แอดก็ อย่างเช่นสี่ ห้า สี่ดับบนนะคะห้า สี่ดับบน แต่ว่าล่างไม่ดับเราก็ซื้อล่างได้นะคะ มันจะสลับกันนะคะ บนเราซื้อสี่ห้าได้นะคะ ล่างเราซื้อห้าสี่ได้นะคะ เพราะว่าล่างมันดับ สี่ห้านะคะ ท่านผู้ชม ก็ตัวเลขดับก็มีหลายตัวมากนะคะ ที่ที่ผ่านมาก็เอาอยู่จริงๆนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของพี่อนุวัฒน์ในงวดนี้แอดเชื่อว่า ตัวเลขน่าจะเข้าอีกอย่างแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็รีบจัด ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมรับฟังสูตรของพี่อนุวัฒน์จัดให้ในวันนี้นะคะ จงโชคดีกันทุกท่านนะคะเฮงเฮงรวยรวยทุกคนนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ